สวัสดีไมค์ วันนี้ก็วันที่ 3 มกราละ อีก 2 วันก็จะเป็น วันแต่งงานของเราละ สิ่งที่ไมค์จะได้เห็นต่อไปเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ ทำเองเกือบทุกอย่างเลยเท่าที่จะทำเองได้ ก็ได้เพื่อนได้หนวดได้เพื่อนหลายคนมาช่วยสอนช่วยทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปเนี่ย ตั้งใจ Surprise หาเวลา ที่ควรจะเป็นเวลาของเรา สละเวลามาทำตัวนี้ ก็อยากจะให้ไมค์ ลองดู แล้วก็ สนุกกับมัน แล้วก็ ให้รู้ว่าที่นุทำ ครั้งเนี้ย หนูตั้งใจทำ เพื่อไมค์จริงๆ ขอบคุณมากครับไมค์
เพราะเธอ ทำให้ดอกไม้บาน แม้ในคืนเดียวดาย เพราะเธอที่เข้าใจ เห็นในความสำคัญ ทำให้ฉันมีวันนี้ เพราะเธอ รักจึงดูงดงาม เหมือนที่มันควรเป็น เพราะรักเพียงคำเดียว ทำให้ฉันเข้าใจ รับรู้ในสิ่งที่เป็น เพิ่งจะได้รู้ความจริงว่าความรักแท้คืออะไรเพิ่งจะได้รู้จริงๆว่าความรักคือการให้ไป ให้เธอ ให้เธอ เพราะเธอ ทำให้คนสีดำ ฝันจะเป็นคนดี เพราะรักที่ฉันมี ฉันชอบฉันวันนี้ มากกว่าฉันเมื่อวันวาน เพิ่งจะได้รู้ความจริงว่าความรักแท้คืออะไรเพิ่งจะได้รู้จริงๆว่าความรักคือการให้ไป ให้เธอ ให้เธอ
เดี๋ยวให้ดู ครั้งแรกที่ เคย Surprise ไม่รู้ว่า จะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวไปดู
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
อย่าเพิ่งเป่าดิ นี่ เมื่อก่อน ขอโทษที่แบบ ทำตัวไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนเงี้ย งี่เง่าบ้างบางครั้ง
โอ้เขินจ้า
วันนี้ คือมันนุไม่เคยได้อยู่ละ2 ปีใช่ป่ะ ไม่เคยได้แบบ อยู่ตรงวันเกิดเลยเงี้ย วันนี้มันก็แบบ มีเวลาบรรยากาศเหมาะสม ก็อยากจะ
โอ้ยเขินจ้า ทำอะไรนี่
Happy Birthday ล่วงหน้าก่อนที่จะไม่ได้อยู่ไปทำงาน ดับอีกละ ก็ขอบคุณด้วยที่แบบเข้าใจมาตลอดที่แบบ ให้โอกาสในหลายๆครั้งที่แบบ ทำผิดไปอะไรเงี้ย ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเลย เป่าแล้วก็
เป่า
หลับตาอธิษฐานด้วย เดี๋ยวให้
ขอให้ นุใจเย็นๆกว่ามารขอให้นุไม่งอแงขอให้ ปลอดภัยทุกคน สาธุ ไหนว่าเป่าอ่ะ เอาแล้ว
เป็นไงไหม
โอ้โห
แต่งงานกันนะ
โอ้โห บ้า ใส่ได้ด้วยอ่ะ
เพิ่งจะได้รู้ความจริงว่าความรักแท้คืออะไรเพิ่งจะได้รู้จริงๆว่าความรักคือการให้ไป ให้เธอ ให้เธอ เพราะเธอ ทำให้คนสีดำ ฝันจะเป็นคนดี เพราะรักที่ฉันมีฉันชอบฉันวันนี้ มากกว่าฉันเมื่อวันวาน